สวัสดีกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oracle Tarot ค่ะ ทุกคนสบายดีกันไหม วันนี้โอมากันในหัวข้อคลิปแรนดอมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่กันไปพร้อมๆกันด้วยสติสมาธินะคะ ก็ดูก็ได้ว่าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของคุณหรือเปล่า ถ้าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของคุณนะคะ พลังงานของคุณมันจะตรง มันจะตรงเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังดูนะคะ เรามาดูกันว่าเรื่องราวคลิปนี้นะคะ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรให้ทุกคนทุกท่านทั้งเป็นกัลยาณมิตรช่อง คนที่กดติดตามไม่กดติดตาม คนที่เข้ามาดูทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ไพ่อยากจะสื่อสารว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับอะไร โอ้โห เรื่องราวในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของคนที่จะมีความสุข ได้ไปงานสังสรรค์เฮฮา ได้พบปะผู้คนเยอะแยะมากมาย ได้เจอกัลยาณมิตรรอบตัว ได้มีโอกาส ได้เรียนรู้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ หรือได้มีโอกาสมีคนเข้ามาแวดล้อม มาจีบกันค่อนข้างที่จะดี ดูเป็นพลังงานของการเลี้ยง การเฉลิมฉลอง การไปงานต่างๆ การเจอ เอ่อ ผู้สนับสนุนที่ดีงามมากๆนะคะ มีคนจะได้เดินทางไปงานเลี้ยงจริงๆ เอ่อ เป็นพลังงานของคนที่อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีกุมตุลเมถุน มีนกรกฎพิจิก เมษสิงห์ธนูนะคะ ชาวกองคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เนี่ย เป็นพลังงานที่ในหนึ่งวัน หนึ่งสัปดาห์ หนึ่งเดือน มีเกณฑ์การที่จะได้เดินทางไปร่วมงานเลี้ยงเฉลิมฉลอง งานเลี้ยงสังสรรค์ ได้รับข่าวดี ได้รับโอกาส ได้รับการติดต่อจากใครสักคนหนึ่งนะคะบางคนจะมีการพูดคุย มีคนมาสารภาพรักนะคะ หรือมีการปรับระดับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรบางอย่างนะคะ อืม แล้วก็ดูเป็นพลังงานที่บางคนอาจจะต้องไปร่วมงานเดินทางไปทางไกล ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน มันจะมีงานอะไรเกิดขึ้นนะคะ แล้วมันจะทำให้คุณได้พบปะสังสรรค์ผู้คนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วเป็นยังไงอีกคะ อุ๊ย บางคนมีเกณฑ์การได้เดินทางไป อ่า ต่างที่ต่างถิ่น แล้วก็มีเกณฑ์การได้ ไปขอพรนะคะ ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของโอกาส ขอพรในเรื่องของ เอ่อ สิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสติสมาธิการทำงานนะคะ การได้รับเงิน หรือขอให้ใครที่คุณแบบคาดคิดคาดคาดหวังเอาไว้อะ มั่นคงจริงจังจริงใจกับคุณ นะคะ มีพลังงานที่พอได้กลับมาเจอ เออ แล้วก็มีโอกาสที่ใครบางคนได้กลับไปงานเลี้ยงรุ่นสังสรรค์ หรืองานคืนสู่เหย้าต่างๆนะคะ มีเกณฑ์การที่จะได้เจอ คนรักในอดีต รักทางไกล รัก เอ่อ คนละวัยต่างกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ซึ่ง พอเจอกันน่ะ ความรู้สึกมันจะกลับมาอีก อีกครั้งหนึ่งอะนะคะ มันเด่นไปในเรื่องของการสังสรรค์ความสัมพันธ์มากๆเลยนะ แล้วจะเป็นอย่างไรอีก พอเจอแล้วอะ มันจะมีโอกาสได้พูดคุยกันนะคะ มันมีบางคนที่จะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ บางคนก็เหมือนรอคอยเวลา มันมีโอกาสอะไรที่เปลี่ยนแปลงนะคะ หมุนเวียนไป ทำให้แบบ เอ่อ บางคนก็คือต้องรอคอยนะคะ ในการเริ่มต้นใหม่ บางคนเนี่ยได้เจอกันแล้วคือต้องรอคอยหลังจากนั้น เพื่อที่จะได้แบบถึงเวลาเจอกัน หรือ หรือก่อนหน้านี้คือมีใครบางคนที่แบบ คิดพูดคุยที่จะมาเจอนะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงในการเริ่มต้นใหม่บางอย่างบางเรื่องหลังจากที่คุณไปงานเลี้ยงเฉลิมฉลอง งานร่วมยินดี งานอะไรต่างๆนะคะ หลังจากนั้นมันจะมีการคุยหาทางออกนะคะ แล้วก็จะมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่คุณรอคอยอยู่นะคะ อุ๊ย มีเกณฑ์ที่จะ หลังจากนั้นมีเกณฑ์การที่จะมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น มีคนสารภาพรักนะคะ แต่ว่า บางคนก็ยังกลัวอยู่ ยังไม่กล้าที่ จะหลุดออกจาก ความคิด ความกังวลสักทีอะนะคะ แล้วบทสรุปจะเป็นอย่างไร มันมีใครสักคนหนึ่งอะที่มีความสัมพันธ์ มีแฟนอยู่นะคะ มันมีใครสักคนหนึ่งตัดสินใจที่อยากจะเลิกลากับคนของใครคนนั้น แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอะ คือเหมือนกับแอบคุยแอบคบ แล้วมันทำให้มีการรู้สึกที่แบบชอบกันอะไรอย่างนี้ แล้วมันทำให้แบบ มันเกิดเป็นความเครียดขึ้นมานะคะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย มันจะมีทางออกโดยการที่ โดยการที่ต้อง ต้องพินิจพิเคราะห์พิจารณาอย่างดีอะค่ะว่าจะทำยังไงต่อไปนะคะ อาจจะพูดคุยกันนะคะ อาจจะ เอ่อ มีโอกาสที่ได้พูดกู พูดคุยเจรจาสื่อสารอะไรกันต่างๆเหล่านี้นะคะ แล้วบทสรุปจะเป็นอย่างไรสุดท้าย มันจะมีใครคนหนึ่งที่ ถ้ามันเป็นเรื่องราวของคุณอะนะคะ มันจะมีใครคนหนึ่งเขาจะกลับเข้ามาในชีวิต แล้วก็ตามง้อคุณ เขาจะกลับเข้ามาชัดเจน บางคนนะคะ ที่เพิ่ง ที่ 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 ที่โอดูมาเนี่ย เขาจะเลิกกับแฟน แล้วเขาจะกลับเข้ามาตามคุณ หลังจากเจอในงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานอะไรอย่างนี้ต่อนะคะ บางคนถ้าไม่ใช่คนเก่าๆเนี่ย มันก็จะเป็นอยู่ในช่วงที่ขอความมั่นคง ความชัดเจน และถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยมีแฟนอยู่เขาก็จะไปจัดการตัวเอง ซึ่งคุณก็จะได้รู้แล้วว่าจะเอายังไง แต่คุณก็ยังกังวลแล้วก็กลัวอยู่ ก็ยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจ แต่ถ้าเกิดใคร ถ้าเกิดคุณมาดูเนี่ย แล้วคุณยังมีแฟนอยู่ มันจะเป็นพลังงานที่มันจะมีความชัดเจนที่ ที่บางคนอะตามตื้อคุณแบบอยู่ในสถานะไหนก็ได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ลองดูนะคะว่านี่คือเรื่องราวของคุณหรือเปล่า เรามาพิมพ์รับพลังงานกันเลย นับคำทำนายนะคะ หนึ่งแปดหนึ่งสี่ หนึ่งแปดหนึ่งสี่ ค่ะ ความจำเป็นสั่งการ โอรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย คุณจะรู้ว่าคุณจะต้องทำยังไง โดยการที่คุณจะตัดสินใจลงไปแบบฉับพลันทันด่วน แต่ว่าบางคนก็มีเจอคู่นะคะ มีโอกาสได้แต่งงานกันด้วยถ้าคบกันมาแบบเป็นอย่างดีนะคะแต่ถ้าเกิดใครไปร่วมงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองอะไรใหม่ๆเนี่ย บางคนถ้าโฟกัสในเรื่องของการงาน มันจะมีโอกาสใหม่ๆที่ทำให้คุณมองเห็นช่องทางจากการที่คุณขอพรเอาไว้ คาดหวังเอาไว้ มันกำลังจะเปลี่ยนไปสู่ในจุดที่ทำให้คุณสมความปรารถนา ยังไงก็ลาไปก่อนแล้วนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ